โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้เราออกมาที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ มาอยู่ที่ศูนย์โรคหลอดเลือดสมอง เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้คนพูดถึงภาวะการที่เรียกว่าเป็นสโตรกเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็มีความเข้าใจกันไปต่างๆนานา แล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆเนี่ยการเป็นสโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยซ้ำไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันขอความรู้จากท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัยนิละนนท์นะคะ ท่านเป็นประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะพูดถึงตอนเห็นบอกว่าตอนนี้อาจารย์กำลังพยายามรณรงค์อยากให้คนไทยรู้จักคำว่าสโตรกด้วยซ้ำไป
คุณหญิงครับ ครับ
คือสโตรกมันมีความสำคัญขนาดไหนที่อาจารย์บอกว่าจริงคนไทยควรจะได้เรียนรู้จากคำนี้คะอาจารย์
ครับ มันมีผลกระทบกับ สาม ระดับนะครับ
ค่ะ
ระดับตัวเราเอง
ค่ะ
ระดับครอบครัว
อืม
ระดับประเทศชาติและโลกใบนี้
ขขนาดนั้นเลยคะอาจารย์
ใช่ครับ ระดับตัวเราเองก็เป็นแล้วก็ตาย พิการสมองเสื่อม
อ๋อเหรอคะ
ครับซึ่งส่วนใหญ่ของสโตรกเนี่ย สโตรกตายไม่เยอะครับ ประมาณ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ๋อ
หมายถึงตายในช่วงแรกนะครับสิบ
ค่ะ
วันแรก สอง อาทิตย์แรกเนี่ย ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนใหญ่จะพิการ
ค่ะ
ร้อยละเจ็ดสิบ เนี่ยพิการ
พิการที่เขาเรียกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ครับพิการนั่งรถเข็นบ้าง
อ๋อ
เอ่อ ใช้ไม้เท้าบ้างจะต้องใส่สายยาง
อ๋อ
เอ่อ ให้อาหารทางจมูกบ้าง เจาะคอบ้าง แล้วแต่ระดับของความพิการ
อ๋อ
อันนี้เป็นจำนวนมาก คือพิการแล้วเรื่องพิการนี่ส่วนใหญ่เป็นถาวร ถ้าเรามองไปเนี่ยก็คือสูญเสีย สูญเสียผู้นำครอบครัว
เออใช่
สูญเสียคนที่จะหาเงินเข้าครอบครัวมาดูแลลูกน้อย
ใช่ ค่ะ
มาดูแลบุคคลอันเป็นที่รักนะครับพอมองขึ้นไปถึงระดับประเทศหรือระดับโลกมันก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เงินงบประมาณที่จะต้องมาลงมาดูแล
เพราะโรคนี้สปสช
คนไข้เหล่านี้ใช่ครับ
เบิกได้แล้วแล้วสาเหตุมาจากอะไรคะอาจารย์ผลกระทบยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
สโตรกมีสองแบบนะครับ มีแบบชนิดแตกกับตีบ สโตรกเป็นโรคของหลอดเลือด
ค่ะ
ชื่อมันก็ชื่อโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
เพราะนั้นโรคของหลอดเลือดนี้แต่ไปเกิดไปไปเกิดอาการที่สมอง
ขึ้นที่สมอง ค่ะ
บางคนสูบบุหรี่เยอะก็ทำให้หลอดเลือดมันแข็งแล้วก็อุดตันอันนี้นะ
อาเคยได้ยินคนหลอดเลือดแข็งอาๆๆ
ก็จะทำให้เวลาเป็นแผลแล้วหายยากติดเชื้อ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายจบด้วยการตัดนิ้วตัดขาใช่ครับเบาหวานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาหลอดเลือดตีบ
อ๋อเหมือนคนเป็นเบาหวานอย่างงั้นเหรอคะอาจารย์อ๋อ อ๋อ
ก็คือหลอดเลือดมันจะค่อยๆหนาตัวขึ้น
ค่ะ
ผนังหลอดเลือดเนี่ยปกติมันจะเรียบมากเลย
ด้วย ค่ะ
แต่พอเกิดโรคเนี่ยมันจะใช้เวลาสะสมนาน เราลองนึกภาพเปรียบเสมือนเอ่อ
อ๋อ
ท่อประปา
ท่ออาท่อ
ใช้ใช้ไปเนี่ยมันจะมีตะกันมีสนิมมาเกาะ
อาๆค่ะๆอืม
ของหลอดเลือดเหมือนกันถ้ามีไขมันสูงมีน้ำตาลสูงมันจะเกิดการอักเสบ แล้วก็ไอ้ผนังมันจะค่อยๆหนาตัวขึ้น
อ๋อ
หนาตัวขึ้นมาถึงจุดหนึ่งมันจะปริแยกออกมา พอปริแยกออกมาก็เกิดลิ่มเลือดอุดตัน
อ๋อ อ๋อ
หรือถ้าเกิดมากไปกว่านั้นก็คือหลอดเลือดโป่งพองแล้วก็แตกครับ
แล้วแตกแล้วอันตรายไหมคะอาจารย์คะ
แต่ก็เกิดผลเรื่องความดันในกะโหลกเพิ่มขึ้น คนไข้ก็จะปวดศีรษะรุนแรง
อ๋อ
อาเจียนหมดสติ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดถ้าเป็นเยอะนะครับ
อ๋อ อันนั้นคือหลอดเลือดสมองแตกเลย
ถูกต้อง
มันก็คือบานออก ตีบนี่มัน แคบลง
ตีบก็คือทำให้ไม่มีเลือดไปเลี้ยงณจุดนั้นเหมือนเราเอ่อ
ท่อ
ทอดตันทอดตัน
ยางยางเอ่อ สายยาง อะไรอย่างเงี้ยอาท่อตัน
อ่าทอดตันเปิดก๊อกน้ำมาน้ำก็ไม่ไหล
อ๋อ มันก็ดัน
แต่ว่าออกซิเจนเนี่ยออกซิเจนมันมากับเลือด
ๆ ๆ อยู่ อา ๆอ๋อ
ก็ทำให้บริเวณที่น้ำไม่ไหลหรือ
ขาดออกซิเจน
ขาดออกซิเจนหนึ่งนาทีเนี่ยมีการคำนวณนะครับหนึ่งนาทีเนี่ยเซลล์สมองตาย
อ๋อ
หนึ่งจุดเก้า ล้านตัว
เฮ้ย เยอะขนาดนั้นเหรออาจารย์
เกือบสองล้านตัว
แล้วมันฟื้นได้ไหมคะอาจารย์
นะ ไม่ฟื้นครับ ถ้าเกิดว่าแก้ไม่ทันก็ตายถาวร
ตายแล้วตายเลย
ถาวรก็ทำให้เกิดความพิการตามมา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความสำคัญว่าเป็นสโตรกเนี่ย
อืม อืม
ต้องรีบรักษา เพราะว่าถ้าเราเปิดหลอดเลือดทัน
ค่ะ ค่ะ
ออกซิเจนก็ไปเลี้ยงได้ทัน
ค่ะ
ก็ยับยั้งการตายของเซลล์สมองได้ ถ้าเปิดเร็วเนี่ยก็ยิ่งดี
เร็วขนาดไหนคะอาจารย์
เร็วที่สุดครับ โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมีสองแบบคือแตกกับตีบ
ค่ะ อา
เป็นชนิดตีบสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีแก้มีสองวิธีหนึ่งก็คือเปิดหลอดเลือด
ค่ะ อา
โดยใช้ยาคือฉีดเข้าไป
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ง่ายก็สี่ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ภายใน สี่ ชั่วโมงครึ่งต้องถึงหมออา
ถูกต้องหลังเกิดอาการ
ๆ
หลังเกิดอาการแต่ต้องเหลือเวลาให้หมอทำงานบ้างนะ เพราะว่า
<laughs> มาถึงเป๊ง สี่ ชั่วโมงครึ่งพอดี ไม่ได้
จุดจุดฉีดเนี่ยคือจากอาการจนถึงจุดฉีดยาเนี่ยคือสี่ชั่วโมงครึ่งปัจจุบันมันมีทางด่วนช่องทางด่วนพิเศษ
สี่ชั่วโมงครึ่ง ค่ะ
สำหรับการรักษาสโตรกเขาเรียกว่า
ค่ะ
fast track ดูเข้าได้เขาก็จะรีบเข็นไปสแกนไปให้หมอดูแล้วก็
ก็ต้องมีเวลาสแกนอีกหน่อยหนึ่งนะ
ถูกต้อง
อา
โดยทั่วไปของศิริราชเนี่ยเราใช้เวลาจุดนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแล้ววิธีที่มาโรงพยาบาลมีความสำคัญ
ไม่ได้เลย
ขอให้เรียกรถพยาบาลเถอะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นรถพยาบาล หนึ่งหกหกเก้า หรือเป็นรถ
อืม
mobile unit อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งเหนือรถพยาบาลทั่วไป
ค่ะ
รถ mobile unit ไปรับแล้วก็สแกนบนรถเลย แล้วก็รักษา
อ๋อทันทีเลย
ทำ tele
Medicine มาเลย
ปรึกษาทางไกล
อ๋อ
แล้วก็ฉีดยากันบนรถเลย
โทรเรียกรถเบอร์ ที่เบอร์อะไรคะอาจารย์คะ
ครับหนึ่งหกหกเก้าครับ
เหมือนกัน
ครับ ในพื้นที่ที่มีบริการของรถ mobile stroke unit
ค่ะ
ก็จะมีบริการนี้ลงไป ปกติมาตรฐานคือ หกสิบ นาที
อา
ของศิริราชเราพยายามเต็มที่ระบบการรักษาภายในลงมาเหลือ สามสิบ นาที รถมากกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว
<chuckles> ค่ะ
นะ
ๆ ๆ
ไอ้รถคันนี้ลงไปเหลือ สิบแปด นาที
โอ้
ครับ เพราะนั้นอันนี้คือคนไข้มาถึงเข็นรถสแกน
เร็วมาก
tele ฉีดยา ส
ฉีดยา จิบ
บแปด นาที เวลาเฉลี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นการลดเวลาลง
ๆ สุดยอดมากเลย อันนี้ อันนี้คือตีบใช่ไหมคะตีบ
ถูกต้องครับ
แตกเหรอคะอาจารย์?
ชนิดแตกก็มีหลายเหตุขึ้นกับสาเหตุ บางอันเกิดจากการใช้ยา ยากินบางอย่างทำให้เลือดไม่แข็งตัว กินเยอะไปฉีดเยอะไปก็แตกได้
อ๋อ
ประเด็นหลักเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นจากยาเราก็ให้ยาไปต้านแก้ฤทธิ์เอาง่ายๆไปแก้ฤทธิ์ทำให้เลือดที่ไม่แข็งตัวแข็งตัวได้
ค่ะ ค่ะค่ะ แข็งตัวขึ้น อาๆเลือดแข็งตัวค่ะ
หรือให้สารเข้าไปช่วยทำให้เลือดมันแข็งตัวถูกต้อง
ค่ะ
ลดความดัน
อา
อาจจะต้องผ่าตัดในบางกรณี
ค่ะอาจารย์แล้วอาการต่าง
ครับ
อา เดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวมาถาม อาการระหว่างเส้นเลือดตีบกับเส้นเลือดแตกต่างกันไหมและ
อันนี้สำคัญมาก
และป้องกันได้หรือเปล่าพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกับอาจารย์หมอยงชัยกันต่อค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา